บาบ้าควีนตาต้นเล่นเป็นตัวอะไรเอ่ย
อ่ะ อะไรเอ่ย
เออ ผมเล่นเป็นติมนะครับรับบทเป็นติมนะ
อ่าติมทำอะไรได้นะ
เออเป็นตัวละครที่มีความสามารถพิเศษก็คือถ้าเราเปิดกล่องแล้วได้ item มาหนึ่งชิ้นแล้วถือมันเป็นเวลา ยี่สิบ วิเราจะสามารถเสกดาบออกมาได้นะครับ
อื
เฮ้ย
ซึ่งดาบสามารถทำให้ปีศาจ
ม
stun ได้ชั่วขณะนะครับผม
เฮ้
อืม
สตันผี
ย
เฮ้ย
อ่ะส่วนแจ๊ดนะฮะเล่นเป็นเจนนะฮะเจนค่ะอีเจนลำไยอีเจนต้องโดนตบนะฮะนั่นเองเป็นเมีย
อ่ะต่อไป
อืม
ติมนะฮะใช่ป่าวะ <laughs> จำไม่ได้ละ
<laughs>
ใช่ใช่ใช่ถูกต้องแล้ว
skill skill คืออ่าสามารถเกิดเองได้นะครับเพราะว่าเกมเนี้ยถ้าตายมันจะมีดวงวิญญาณวิญญาณตกอยู่เราต้องไปหยิบดวงวิญญาณเพื่อมาชุบใช่ป่ะแต่ว่าอีเจนเนี่ยเกิดเองได้เลยอีดอกเมอร์ซี่ hero never die นั่นเองนะฮะแต่ตอนคิวคิวคิว
อื ม อ่ะส่วนตัวของคิวนะคะ คือยามเป้ค่ะนาเป้นาเป้สามารถมองเห็นออร่าเพื่อนได้เป็นตัวที่
อ่า
support เพื่อนได้ดีนะคะ
ยำเหงาด้วยมีคำอธิบายว่ายำเหงา
นะคะ เหงานะคะยังเหงาอยู่นะคะ
ยำเหงา ยังเหงาอยู่นะครับ
อืมอ่ะ
อ่าแอร์เด็กน้อย
ของผมของผม
แอร์
เร็วเด็กน้อย
เล่นเป็นเด็กน้อยนิพาเด็กน้อยนิพาเนี่ยจะแบบมีสัมผัสที่หกถ้ามีผีมาใกล้ๆแบบตอนล่องหนก็จะแบบเห็นเป็นเงาบางๆไม่รู้มีประโยชน์หรือ
อืม
เดี๋ยว
เปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวนะอินิพานิพาคือใครนะในนั้นในเรื่องนั้นนะจำไม่ได้แล้วมาตอนไหน
ไม่มีไม่มี
มีด้วยเหรอไม่มีใช่ไหม
น่าจะตัวละครใหม่
ไม่มีไม่มี
อ๋อ
นักนักเรียนนี่มาพิเศษนะมาเพิ่ม
อ๋อ
เออมา
นิพา
พิเศษ
พิเศษ
ปีนะทุกคน
ใช่
ใช่
อืม
แล้ว
เราต้องออกจากนิวรณ์หรือกำจัดผี
เฮ้ยแต่ก่อนอื่น
อุ้ย
มาแล้ว
เลยไปเปิดประตูให้หมดก่อน
โอ
เฮ้ย
เปิด
เค
ด่านโรงพยาบาล
เปิดประตูเหรอ
อุ้ย
ร้าง
ลงมาล้าง
เปิดผมเปิดประตูก่อนนะ
เอาว่ะ
เฮ้ยถ้า
เฮ้ย
ได้ได้ทุกคน
เป็นกล่องกล่องสีแดงอย่างเงี้ยนะครับเราจะได้
เปิดกล่องเปิดกล่องเปิดกล่อง
item ที่มาต่อสู้กับผีนะ
เฮ้ยเนี่ย อันนี้คืออะไรอ่ะ
กล่องแดงคืออาวุธเหรอ
เก็บ
อ่ะพร้อมแล้ว
อุ้ยยันยัน
อันนี้คือน้ำมนต์นะเราได้น้ำมนต์มา
อุ้ย อุ้ยอุ้ย skill check มามามา
ตันงำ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 
นี่นี่
แท่นพิธีอยู่
งำได้อะไรเอ่ย
กล่อง
ไหนวะ
อันนี้อันนี้กล่องที่แจ๊ดเปิดเนี่ยมันจะมันจะได้อุปกรณ์นะครับ
โอ้ยเช็คเช็ค เช็ค
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
อุปกรณ์ไปทำพิธีนะ
โอเคโอเค
เสียงอะไรวะเสียงอะไรวะ
ดูที่เราจะได้อะไรกันเราจะได้อะไรเราจะได้อะไร
ผม ผมผมผมได้ตะปูมาอะไรอะไรเอ้ยเป้เป้ยำเป้ยำเป้
โอ้นี่ไงนี่ไง
อ๋อแตก
จ้าจ้า
มีคน
แตกแตก
จ้า
skill check แตกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แตก
เปล่าไม่ได้ skill check แตกเปล่า
อันนี้อันนี้ทำไงอ๋อนี่ทุบท่อได้
ผมจะไปหา
แตก
เฮ้ยเสียงอะไรอะ
ไม่มี ใครแตกไม่มี
ได้ทุบ ได้ทุบมาได้ทุบมาทุบทุบ
ทูบทูบเอาทูบไปเอาทูบไป
ทูบทูบไปก่อนเลยทูบทูบเอาไปทำพิธีก่อนเลยทูบอ่ะ
โอเคโอเค
เราจะไม่เจอผี
ไปจะหมด
นะโมพุทธา
ใช่ไหม
โอ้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 
ยะ
ใครอ่ะ
อุ้ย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 
เฮ้ยเสียงอะไร
อุ้ยได้ทูบ
อุ้ย
นิพา
เหมือนกันได้ทูบเหมือนกัน
เสียงอะไรเสียงอะไรเสียงอะไร
นิพาแถวนี้มีผีไหม
ติ
พา
กัก
มติม
ไหน
กึกกักอะ
ไปไหนติม
มันกึกกักกึกกัก
ติมติมหากล่องอยู่ติมกำลังไปหากล่อง
ทูบไอ้แท่นพิธี
เต็มรอเจนด้วย
ติมไปด้วย
อยู่ไหนอะ
เจน
ติมหนูกลัว
นี่ไงนี่ไง
เราหาแท่นพิธีไม่เจอ
สิพา
เดี๋ยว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 เฝ้าให้เดี๋ยว
พา
เกมนี้จะเป็นการกดกด
เฝ้าให้ รีพา
เย้ย
คลิกซ้ายคลิกขวานะฮะ
เฮ้ยเขาติมเขาพูดได้ป่ะเชี่ยเอ๋ย
อุ้ยนี่ไงเจอแท่นพิธีแล้ววางธูปไปแล้ววางธูปว้ายผีมาผีมา
วิผีเหรอผีเหรอเฮ้ยผีมาผีมาผีมา
ตัวเกี่ยวกับเข้าไปตัวตัวตัวมาไปเต็ม
โอ้พัง ทำไงอะ
วางประตูแล้ว
นี่แน่เอาน้ำมนต์ไปเขาโดนน้ำมนต์เราแล้วนะ
เดี๋ยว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 ขอขอขอหาของกันนะ
คนเขาโดนน้ำมนต์เราแล้ว
เรามียัน
เราควรจะทำอะไรอะเฮ้ยตรงนี้มีเข็มฉีดยาด้วย
กล้วยไหนดอกจะมา
ไวมากอุ้ยเรามีธูป
ผีตามผีตาม ผีตามผมผีตามผม
แท่นพิธีแท่นพิธี
ที่ไหนตามตามเลเซอร์เดี๋ยวช่วยเอง
ทำไงวะ เราเราเราต้องไปไหนวะเนี่ย
เลเซอร์อยู่ไหนอยู่ไหน
อันนี้ได้ทูบ
อีดอก
อุ้ยอีจะมา
ทูบทูบ
แน่
อีแก้วมา
โอเค
เอาเบลมาเดี๋ยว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 
ผมผมรอดแล้วนะ คือห้ามตกหลุมหลุมที่
โอเคโอเคโอเค
เบลมาเบลมา
เป็นที่ไอ้นี่อยู่อะ
คิวกลับเข้าไปทำพิธีคิว
เอ๊ะ
เนี่ย
กลับเข้าไปทำพิธี อยู่
skill check มันจะมีให้กดคลิกซ้ายคลิกขวาซ้าย
ยัน
อีดอก
คลิกขวานะทุกคนต้องดูดีๆนะมัน
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ใช่ใช่
จะมี
วางธูป
ใช่ใช่
เนี่ยถ้าถ้ากดไม่ถูกก็จะแบบแตกอย่างนี้นะฮะ
เราเราจะรู้ได้ไงอ่ะว่าต้องไปทำ
น้ำมาน้ำมาน้ำมา
quest ที่ไหนอ่ะ
สปัตเย
โอ้
มัว
ว้าวเจ็บ
คือเราต้องตั้งใจดูมากเลยอ่ะมันมันจะไม่เหมือนเกมอื่นตรงที่เฮ้ยนี่ไงเราได้
ไปด้วย เดี๋ยว
วิวิวิเฮ้ยขอ
ธูปละ
เฮ้ย
ขอสวดด้วยขอสวดด้วย
พิธีเราจะเสร็จแล้วอ้าวมีคนตาย
สวดด้วยสวดด้วย สวดด้วย
แจ๊ดตายไปแล้ว
ทำพิธีทำพิธีช่วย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 
ช่วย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 
อันนี้คือเทศพิธีนะ
เจ็บ
อาจารย์แจ๊ดตายเหรอ
พิธีเอาธูปใส่นะฮะ
ตาย
ไปไปเก็บวิญญาณแจ๊คหน่อย
เฮ้ยผีมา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 โอ้
เราจะสวดมนต์
เร็ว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 เบลมาเบลมาแล้วประตูหายไปไหนหมดอะ
วิ่ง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 
เบลอย่า
ทำพิธีพิธีต้องทำสามพิธีนะโดยแต่ละพิธีเนี่ยต้องเอาธูปตะปู
คิวไปหมดแล้ว โอ้ยโอ้
โอ๊ย
แล้วก็สายสิญจน์มาทำนะครับทุกคนอ่า
ยเจ็บโอ้ย
อ่ะแล้วแล้วเจ๊แจ๊ตายตรงไหนอ่ะอ๋อเจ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 ๊แจ๊
อันนี้ทำแล้วจะตกลงมา ต่อไปคือเราต้องหาตะปูนะทีเนี้ย
ด้วยช่วยด้วย
เจ๊แจ๊ผมจะฟื้นผมจะฟื้นให้
เออ
เร็วๆเอาวิญญาณฉันไปแอกิ
เออ
ผมจะเอาวิญญาณเจ๊แจ๊มา
นิพา
ช่วยด้วย
บูชา
หน่อย
เอามาไหว้พระและโปรด
พุทธายะพุทธายะ
แจ๊ดตายไปแล้วอ่ะตื่นหรือยังอ่ะแจ๊ดตื่นหรือยัง
โอมจงฟื้นขึ้นมา
เข้าประตูไม่ได้เข้าไม่
เนี่ยแอร์กำลังแอร์กำลัง
โอนามตะ
ได้
ตามอยู่
กปัตตเยฟื้นมาเดี๋ยวนี้นี่โอ้โหเรียบร้อย
เข้า
นี่ skill check นะฮะเขาจะขึ้นเฮ้ยเฮ้ย
เขาฟื้นมาแล้วเขาไม่แบบไม่สนใจมา
เออ
ผีวับอ่ะนี่ผมมีดาบนะผมมีดาบ
รีเลย
ดาบ
ได้เลย
มา
ดาบฟันฟันฟัน
ถ้าเราฟันเขาไปแล้วอ่ะเขาจะไอ้นี่เรา
เก็บรูปเก็บรูปแล้ว
ฟัน
ไม่ได้นะทุกคน
อันนี้ยันเหรอทำอะไรได้วะเนี่ย
ผมมีน้ำมนต์อีกนะเก็บเก็บเก็บ
เราเข้ารูไม่ได้อ่ะมันบั๊กปะเนี่ย
อ้าวแล้วใครตายอ่ะ
นี่แน่อุ้ยทำไมเขาไอ้นี่วะ
นะโมพุทธายะอะระหังสัมมาโอ๊ย
ใครก็ได้หยิบวิญญาณเราไปที
มันลงไปยังไงอ่ะพี่คิว
ต้องเดินนะโมก่อน
เฮ้ยยันยันยัน
นะโม
โดดลงไปได้นะโดด
เก็บยัน
ตะไต
ลงไปได้นะมีรู
พุทธาโอ๊ยอีดอกโอ๊ยเจ็บ
โอ้โหตายเลยฮะโอ้ผีตีโอ้ยโดนฆ่า
ผมกำลังลงบันได
ไอ้ไหนไอ้
ผมกำลังลงบันไดมา
คิวเธออยู่ไหนอะ
ผมโดนฆ่า
ชุบพี่คิว
แอร์มาหาคิวอยู่แอร์มาหาคิวอยู่
นี่นะ
ตายกันหมดเลยเหรอ
ไอไปหาป้าป้าไอไปหาป้าป้านี่หาคิวที่เจอคิวแล้ว
โอ้นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ได้แล้วได้แล้วกำลังไป
อ๋อ
โอเคโอเค
หาพระไหว้
มันต้องย่อก่อนใช่ไหม
วิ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 กลัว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 
ใครได้ผมมาเนี่ยใครใครเอาผมมาเนี่ย
นี่ใครอ่ะ
เราเรากำลังจะโดนชุบนะทุกคน
อีกคนนึงอ่ะ
กำลังกำลังไหว้พระอยู่กำลังไหว้พระอยู่แป๊บนึง
น้ำวาน้ำวา
เอาเราขึ้นมาหน่อยเอาเราขึ้น
ไหว้พระอยู่ไหว้พระอยู่
เธออยู่ข้างบนฉันใช่ไหมคิวเธอ
มาหน่อย
โอ้ฟื้นแล้วฟื้นแล้ว
อยู่ข้างบนใช่ไหม
โอ้ยอันนี้แอร์แล้วผมอยู่
ใช่ใช่
อ่าฉันฟื้น
ไหน
ผมเอง
แล้ว
คุณยังไง
โอ้ต้อง
โอเค
วะเนี่ยบันได
ย่อเอานางต้องย่อ
แล้วเราต้องไปชุบเพื่อนข้างบนอีกคนคนหนึ่งใช่ไหมก็คือพี่คิว
เราอยู่ไหนเราอยู่ไหน
อ๋อก็คือติม
อันนั้นตะต้นอันนั้นตะต้น
ผมผ่านอยู่แถวบันไดนี่แหละขึ้นไป
คิวเธอเธอตายชั้นบนเธอตายชั้นบนใช่ไหม
ขึ้นไปขวา
ฉันหา
เอ๊ะ
มือใช่ใช่
ของก่อน
สีส้มนี่คือพิธีเหรอ
กำลังไปกำลังไปกำลังไปเตมิน่าหมดเตมิน่าหมดจะถึงแล้ว
ฉันหาของฮิวก่อน หีบ
อะไรนะขึ้น
แมนช่วย
ป้าป้าควีน
ยังไงวะเนี่ย
ด้วยโอ้โหวิญญาณของเราจะเป็นสีเขียวนะ
ป้าป้าควีนขึ้นมา
วิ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 
เอาไปชุบก็คือ
ว้ายมาอีกแล้วกูมึงฟื้น
กุมาร
ชอบ
ขึ้น
กุมารใคร
มึงใครมึงฟื้น
ขึ้นทางไหนวะเนี่ย
กุมารปะ
ป้าป้ามาแล้ว
เออกุมารนะฮะเรา
ช่วยด้วย
มัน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 
เราจะเกิดตรงกุมารทองนะทุกคน
พุทธายะอะระหังสัมโมสัมพุทโธพัทโว
ว้ายมันพังแล้ว
คืนชีพคืนชีพคืนชีพ
อันอันนี้คือเราต้องหาของมาทำไมส้มๆเนี่ยนะมันคืออะไรวะเนี่ย
เกิด เออเกิดแล้วจ้ะ
ว้าว
โอ้
เฮ้ยผม
ยตายแล้ว
อ๋อตะปูสั่งวาด
แม่งเลย
ขอใจกันนะทุกคน
ตายตายแล้ว
เฮ้ยตรงไหน
นี่เราทำพิธียังไม่เสร็จสักอันเลยนะเนี่ย
สะดุ้งสะดุ้งสะดุ้ง จอดับจอดับ อย่าอย่าอย่า
ยามแตกแล้วเหรอยาม
ตายแตกแล้ว
อย่าเบล เบลอย่า
ฟิล
เบล เบลอย่าโอฟาดเบลหนึ่งที
เราได้เราได้อันนี้มาใช่ไหมเราก็
เบลมึนเบลมึน
แตกแล้วเออเออวางกันไว้กันไว้กันไว้
อย่าเบล ไม่ผีไล่
ไม่มีใครมีกูเลยเหรอ
ผีไล่หลังโอ้ยผีไล่หลังน้ำมนต์น้ำมนต์
ไม่มี ผมอยากได้ ผมอยากได้นี่มากเลยอะยา
ผีโอ้ทำไมมันไม่ช่วยอะไรเลยวะเนี่ย
ยาเหรอเข็มฉีดยาเห็น แอร์ถืออยู่อ่ะ
ผี
อันนี้อะไรเนี่ยดาบเหรอ
แอร์เขาต้องฮิวไหมเธอ
ผีหาย ผมจะตายแล้ว
ไม้หวายว่ะผมมีไม้หวาย
ผีไล่หลังผี
นี่ไงยายา
ผี
เออนะแตก
ได้ยา
โอ้
แล้วนะแตก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผี
พุทโธนะโม
ทำไมโอ้โหจังเลยแทงกระจุยเลย
อยู่ในรู ผีอยู่ในรูผีอยู่ในรูผมฉีดยาก่อน
สวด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 
เออเออสู้ๆแจ๊สสู้ๆ
โอ้ยสวดยากมากอะทำยากมากอะเอาใหม่
จู่ๆผีก็โผล่มา
นะโมพุทธะอะระหัง
ใคร
โบ
สัมโมสัม
ตายอ่ะ
นะโบอะ
ช่วยด้วยผมตาย
คิวไง
ตงะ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 
อันนี้คือพี่คิวตายแล้วไม่มีใครชุบเหรอ
แอร์ แอร์อันนี้แอร์เหรอ
โอ้
ใช่อันนั้นผม
อันนี้ตายเลย
ยดอกเสียงยาก
อันนั้นผม
ตายครั้งที่สองคือตายเลย
มากเลยอะ
อ๋อรอบสองคือตายเลย
เดี๋ยวพี่เอาแอร์ไปชุบก่อนไปชุบตรงไหนวะเนี่ย
อืม
มีคนมาป่ะดอกเสียงแก๊กๆอะ
แก๊กแก๊กมันมันต้องมีเสียงตึงมาด้วยเธอ
ตกใจ
แอร์กีจงฟื้นคืนชีพ
ว้า
ฟื้นผมขึ้นมา
มา
ต่อย
เขาดอเขาดอ
ต่อยต่อย ต่อย
กลับ
ผมก็จะฟื้น
ได้มาซ้ำ
คืนมาหา
ขึ้นมา
ต่อยได้มาต่อยได้มาซ้ำ
พี่
สะดุ้ง
อื้อ
เออ
lightsaber ว่ะ
เออ เออเอ๊ะ
เดี๋ยวฟื้นมาแล้วเจอผีเลย
เฮ้ยผีผีแอร์อยู่ข้างหลัง
ฟื้นมาแล้วเจอผี
ผีอยู่ข้างหลัง
ใช่ใช่ผม
ฆ่าแจ๊ดอยู่
มามาเอ๊ะ
แจ๊ด แจ๊ดไปไหนเรามีดาบแจ๊ดอยู่ไหน
มา
ผมไม่มีอะไรเลยช่วยด้วย
มา
นี่
ขอ
มา
ผมได้ทูบมา
โอ้ยอย่าฆ่าแจ๊ดนี่โอ้โห
ไอ้
ผมได้ทูบมาน้ำมนต์เอาน้ำมนต์ไปราด
ต่อย สู้สู้
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยลายตา
เบล
สู้
ลายตาชิบหายเลย
สู้เออไอ้ผีสู้อ่ะผีมันสู้
ผีมันสู้ผีมันสู้
แล้วเราจะทำยังไงวะล่ะเครื่องน้ำดื่มคืออะไรอะน้ำดื่มชูกำลัง
อุ้ยอุ้ยไปแล้ว
น้ำดื่มเพิ่ม stamina
ผีมันสู้ผีมันสู้ผีแม่งพังประตูผีมันพังประตูแล้ว
อ๋อ เดี๋ยวแล้วคือตายไปสองแล้วเหรอ
โอ้ยผีว้าป่ะผีว้าป่ะ
เฮ้ยผีมันสู้ทุกคน
อันนี้อะไรอะทำพิธีเอ้ยทำพิธีก่อน
สู้มันสู้
มันมันแล้ว
มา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 
เออเออสู้
เออ
เออเออ
มันสู้
เอ้า
มันดีอัดไม่ดี
เออเออ
ทำพิธีแตก
อัดไม่ดีอัดไม่ดีเออยังไงล่ะยังไงล่ะ
เดี๋ยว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 
มันอนาถจังเลยวะ
โอ้โหเดิน มันโอ้โหจะหนียังไงได้ครับเนี่ยทุกคน
ใช่ไหมผีโหดมากอันนี้คือ
ตาย
เร็ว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 
ปั่นเครื่องใช่ไหม
เร็วจุกจุก
หมดแล้ว
skill check
จุกจุก
stamina หมดแล้ว
โอ้โห
จุกอีก
ผม
skill check
จุกจุก
จุกอีก
มีดาบ
จุก
จุกเออ
ผมมีดาบผม
โอ้โห
เออเออ
มีดาบ
โอ้โห
เออเว้ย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 
นานมากกว่าจะเสร็จ
ช่วย
หยุดเลย
มาแล้วเจมส์เว้ย
ช่วยมา
หมดแล้วหมดแล้ว
ทีม
ประตูประตู
หมดแล้ว
นานมาก
ลูลู
ประตู
ปิดประตู
ลูลูเอา
ประตู
ปิดประตู
อ๋อ
เอาตายตาย
ตายหมดแล้วเหรอ
ตายกันหมดแล้ว
นิพาเหลือนิพาคนเดียว
ตายหมดแล้ว
อ่ะแล้วผมเฮ้ยท่อเปิดท่อเปิด
นะ
มันมันเปิดของมันอยู่แล้วมันเปิดของมันอยู่แล้ว
พลาดโดนเลยโดน
ผมจะทำยังไง
คือเราทำพิธีไม่เสร็จสักอันเลยเลย
ผมจะทำยังไง
เออทำไม่เสร็จสักอันเลย โอ้โคตรเวียนหัว
แหมจะรอดไหมเนี่ย
เฮ้ยผีเบลอย่า
เออไอ้นี่ไอ้ไอ้นี่มันโคตรเดือนหัวเลยตอนเป็น
วิ่ง
เออเวียนหัว
วิ่ง
spectator เนาะ
วิ่งหนีชีวิตรอด วิ่งหนีชีวิตรอด
แอร์วิ่ง
วิ่งแอร์วิ่ง
หมดแล้ว
มีคนคานเข้ารู
ไหนท่ออะ
หมด
มันปิดท่อแล้วผีปิดท่อแล้ว
โดดลงลง
เอาตกตก
จุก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 
จุกจุกจุกออกไงอะ
มันลงตามไม่ได้นะมันลงรูตามไม่ได้นะถ้าผีอ่ะ
ตู้ตู้ก็ตู้ก็ตู้
ไหนประตูอะ
ต้องอ้อมผีต้องอ้อม
สักพักวิ่งไปเจอหน้าพอดีโป๊ะ
นิพาวิ่งไป
โอ้ยลายตา
ไหนอะไหนคือทางออก
ดีทุกคน
เจอผีเจอผีเจอผีผีตามผีตาม
ตายไหมล่ะแอร์ ระวังตาย
โดดไปโดดมาตาย
แอร์โดดมันจะตาย
อันนี้ท่อเหรอ
แล้วน่ะรถนั่นน่ะ
แอบแอบ
อ๋อนี่คือประตู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
นี่คือประตูนี่คือประตู
อะไรอะอะไรอะ
นั่นเหรอคนสุดท้าย
ไปแล้วไปแล้วออกจะได้ไหม
เฮ้ย
ตอนแรกก็นึกว่าแบบมันคือตู้เสื้อผ้าก็เลยไม่รู้ว่าคือประตู
โอ้โหทำไมผีมันโกงอย่างนี้วะ
ไม่มีคนออกได้
สรุปคือรอดหนึ่ง
โอ้ผมฟันไปตั้งสามอันไม่เห็นเป็นไรเลยผี
ผีโหดจังเลยอ่ะ
มันก็โดน มันก็ฆ่าผีไม่ได้อยู่แล้ววะ
เมื่อกี้เมื่อกี้นึกว่าตู้เสื้อผ้าก็เลยแบบ
เลือดลดหรือเปล่าอย่างงี้
ก็เลยแบบวิ่งผ่านไป
เออใช่เห็นไปรอบนึงแล้วนึกว่าตู้เสื้อผ้า
คือ ไม่ไม่มีใครแบบว่าทำพิธีสำเร็จเลย
หนีสำเร็จโอเคผมรอด
โอ้ทำยากมันเช็คมันเช็คยากมากอ่ะ
ต้องช่วยกันแล้วปะต่อไปต้องช่วยกันแล้วปะ
คน
ม
ช่วยกันหา
ใช่
า
ของทำพิธีก่อน
ใช่ใช่ต้องช่วยกัน
อ่า
เออ
คนดูบอกว่าเกือบอ้วก
เฮ้ยดนตรีใช้ได้เลยนะ
เออใช้ได้